สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึง สมุนไพร อีกชนิดหนึ่งครับ คือว่านหางจระเข้นะครับ ว่านหางจระเข้ ก็มีสรรพคุณทางยานะครับสรรพคุณทางยานะครับ ใช้ วุ้นข้างในนะครับเป็นยานะครับ สมุนไพรพื้นบ้านชื่อว่า ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้นี่มีสรรพคุณ ทางยานะครับ คือเอาวุ้นปอกเอาวุ้น ข้างในนะครับ ใช้เป็นยานะครับ ใช้เป็นยา เอามาทาผิวหนังนะครับ ป้องกัน แสงแดดนะครับป้องกันแสงแดด เป็นพิษนะครับ ป้องกันแสงแดดเป็นพิษ หรือถูกไฟร้อนไฟลวกน้ำร้อนลวก ก็ใช้วุ้นนะครับใช้วุ้นตัวนี้คือว่านหางจระเข้ตัวนี้นะครับ มาทาผิวพอกไว้นะครับ อาการ ปวดแสบปวดร้อน อาการปวดแสบปวดร้อน ผุพองก็จะหายนะครับก็จะหายนะครับ ก็ให้เอาวุ้นนะครับวุ้นขาวมันที่อยู่ข้างในนะครับปอกดีๆล้างดีๆแล้วก็มาทามาพอกนะครับสำหรับ เป็น เป็น ผุพองแผลผุพอง แผลไฟลวกนะครับน้ำร้อนลวกนะครับ สำหรับสรรพคุณของวุ้นว่านหางจระเข้นี้นะครับ สรรพคุณอีกอย่างหนึ่งครับคือ ปอกเอาเปลือกออกดีๆนะครับ อย่าให้ถูกยางนะครับ อย่าให้ถูกยางยางอย่าให้ถูกตานะครับ ก็ปอกเอาวุ้นนะครับวุ้นขาวนะครับ รับประทานนะครับ เนี่ยรับประทาน เพื่อเป็นยาสมานแผลในกระเพาะ นะครับ สมานแผลในลำไส้นะครับ สมานแผลในกระเพาะสมานแผลในลำไส้นะครับ คือรักษาโรคลำไส้นะครับ รักษาโรคกระเพาะนะครับ สำหรับสรรพคุณของว่านหางจระเข้นะครับ ใช้วุ้นขาวๆนะครับมาเป็นยานะครับ สำหรับ ว่านหางจระเข้นะครับ หามาปลูกไว้นะครับ แล้วก็ลองทำดูในเมื่อมี ถูก ไฟลวกน้ำร้อนลวก เอามาใช้ดูหรือกระเพาะไม่ดีลำไส้ไม่ดีก็ใช้วุ้นนะครับรับประทานนะครับวุ้นขาวๆนะครับรับประทานเป็นยานะครับบำบัด นะครับลำไส้กระเพาะนะครับ มีสรรพคุณทางยาแก้อาการอักเสบนะครับ แก้อาการอักเสบสำหรับวุ้นว่านหางจระเข้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ